สวัสดีครับ วันนี้ลุงเปียกก็ จะมาขอออกตัว จาก ผู้ร่วมงานหลายๆท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่าน ผู้ใหญ่ใน หน้าที่ราชการในวงการ แล้วก็ น้องๆหลานๆ ที่ได้ ร่วมทีม ในการวิ่งเต้นค้นหา ที่ดินพื้นที่ดิน มามาให้ลุงเปียก ที่ตามที่ลุงเปียกได้เสนอ เสนอ อ่า ขอบคุณทุกท่านที่ ที่ได้หาตามตามสเปคที่ลุงเปียกได้ขอไว้อะนะแต่เหตุการณ์มันก็กลับตาลปัตรไปนิดหน่อยเดี๋ยว คืออย่างเงี้ย คำขอของทุนกำมะลอ ผ่านเพื่อนผู้ประกาศ อ่ะคือคือคือผ่านจากเพื่อนของผมเอง อ่าเพื่อนที่รักกันมากด้วย อ่า เขามีอากาศอย่างนี้ต้องการเนื้อที่เจ็ดสิบไร่ทำงานโรงทำ โรงงานอาหารสัตว์ข้อกำหนดห่างจากถนนเพชรเกษมไม่เกินสิบกิโลเมตร รัศมีสองกิโลเมตร วัดจากแปลงที่ดินไม่มีวัดไม่มีโรงเรียนไม่มีโรงพยาบาลฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฟาร์มเป็ดฟาร์มห่านอะไรทั้งนั้น อ่า ติดแปลงพูดง่ายๆไม่มีพวกนี้ติดแปลงมีบ้านอยู่อาศัยน้อยหรือไม่มีเลย เพราะต้องทำประชาพิจารณ์ถ้ามีสายไฟฟ้าสามเฟสผ่านหน้าแปลงยิ่งดีพิกัดเขาย้อยเท่านั้นอืม พอดีเข้าล็อกที่ครับเข้าล็อกที่มีตามสเปค แต่มีผู้เกี่ยวข้องในการดำเนินการหลายคนเช่นเจ้าของที่ ผู้ประสานงานพื้นที่ที่มีหน้าตา มีหน้ามีตาในสังคมและผู้วิ่งเต้นทั้งขับรถเดินทางไปยังพื้นที่โอ้ยหลายคนทีเดียว เรียกว่าตื่นตัวในการทำงานในเคสนี้อย่างปลื้ม เพราะมันตรงสเปคทุกระเบียดนิ้วไงครับ <coughs> นะครับ <coughs> เมื่อ เมื่อ นัดหมายตรงปรงใจกันเรียบร้อยก็ เสนอครับ นี่ได้กันพื้นที่ที่เราเห็นเนี่ย เป็นพื้นที่สีม่วงนะได้โรงงานมันก็ต้องพื้นที่สีม่วงอยู่แล้ว โรงงานคำว่าโรงงานจะไปสร้างไปสร้างอ่าสีเขียวสีคงไม่ได้ครับ พื้นที่สีม่วงรวมทั้งหมดแปดสิบเก้าไร่เศษนิดหน่อย ในรัศมีสองกิโลเมตรครึ่งไม่มีโรงงานไม่มีฟาร์มใดๆทั้งสิ้น ห่างวัดสี่กิโลเมตรห่างอนามัยห้ากิโลเมตร ห่างโรงเรียนห้ากิโลเมตรครึ่งพื้นที่ดังที่เห็นที่ส่งมาเนี่ยครับโหนดคุดแดงทั้งหมด ราคาไร่ละห้าแสน นะว่ากันตรงนี้ถึงตรงนี้เลย เสาเสาไฟสามเฟสอยู่ห่างจาก ที่แปดสิบเมตรนะพอมันตามลาดถนนไป ตามสเปคที่ที่หาให้ให้ทุกประการ นะตามสเปคที่ให้หาทุกประการเลยครับ นะอ่า ทีนี้ก็หลังจากส่งรายงานให้เรียบร้อย แล้ว คำตอบที่ได้รับกลับมามันคือกลับมารอชัดๆนะ พื้นที่สีเขียวเขา อ่า คือมีคำตอบมาว่าพื้นที่สีม่วงไม่รับครับ ขอพื้นที่สีเขียวเข้มนะ โอ้ แล้วพื้นที่สีเขียวเขาให้สร้างโรงงานเลยครับปัดโธ่ ทำคลิปมาก็เพื่อจะขอโทษท่านผู้ใหญ่ที่เป็นธุระ ประสานงานให้ และขอโทษเด็กๆที่เขากำลังจะถอนงอกลุงเปียก <laughs> การผิดพลาดในครั้งนี้ของต้องขอโทษผู้ที่วิ่งเต้น ประสานงานทุกฝ่ายครับ สาเหตุรับงานมาโดยขาดการวิเคราะห์ที่ดี จะเอาพื้นที่ทำงานโรงงาน แต่เลือกที่จะเอาพื้นที่เป็นพื้นที่สีเขียว ที่เฉพาะเจาะจงให้ทำเกษตรเท่านั้น เออ งงครับ งงกับเหตุการณ์อย่างนี้ นะ งงกับเหตุการณ์อย่างนี้ ก็ต้องขอโทษนะ ขอโทษครับ นี่พื้นที่สวยมากครับ อืม แม่พอส่งให้แล้วก็ มีรายการตอบกลับมาอย่างนี้พื้นที่ สีม่วงไม่รับ เอ๊ะ จะสร้างโรงงานแล้วสีม่วงไม่รับนี่เป็นงงนะครับ <laughs> แล้วก็ตามสเปคทุกอย่างนะ แม่ถ้าบอกว่าเงินไม่พอ เนื้อที่มันเกินจำกัด จากเสร็จเจ็ดสิบไร่เออก็นพอพอน่าจะได้ฟังนะ ไอ้นี่บอกว่าเป็นพื้นที่ ต้องการพื้นที่สีเขียว แล้วตรงไอ้แล้วพื้นที่สีเขียวมันไปสร้างไปสร้างโรงงานได้เลยครับท่านพี่น้องทั้งหลาย นะฮะ ถ้า ถ้าสร้างได้ผมก็ ผมก็เห็นโรงงานเต็มพื้นไปหมดในพื้นที่ท้องไร่ท้องนานะครับ มันทำไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องขอโทษไปยังผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายนะครับ ยังไงก็อย่าเพิ่งถอนงอกลุงเปียกเลยตอน <laughs> ก็โทษทีครับแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีครับ